เห็นไหมเนี่ยอุตส่าห์ใส่เสื้อสีเดียวกับผมนะ สีเดียวกันปะเปล่าวะ
ไม่
อ๋อ
แต่ใกล้กันอยู่
อืม
อาโกยทำหนูตกใจนะอาโกย
ตกใจอะไรก็ไม่ได้แบบขนาดนั้น
ก็อาโกยมาถึงก็พูดจาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเอาไปเอามาโกยสูงกว่าแล้วนี่ เห็นไหม
ไปเปลี่ยนรองเท้ามาเหรอ
ใช่แต่ก่อนมันใส่รองเท้าเป็นๆน่ะ ต้องไปเปิดประตูให้ไหมเนี่ย
คาดเข็มขัด
โอ้ย เปลี่ยนสีมาเหรอ
จำไม่ได้เหรอ
ตอนแรกมันเป็นสีม่วงไม่ใช่เหรอ
ใช่อยากเป็นสีน้ำเงินนะ ตอนแรกเปลี่ยนสีเดียวกันกับ
อ๋อ
ทรงผมของเจมี่อ่ะ
ไม่สวยอะดิ
มันยังไงไม่รู้อะดิมันเบลอะ ชื่อเจมี่นี่เรียกยากนะ
<laughs> ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันเรียกว่าที่รัก
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
เมื่อคืนนี้ก็ตอน1 โมงเช้า
หืม1 โมงเช้าคือกี่โมง
เจ็ดนะเลขเจ็ดอะ7 โมงเช้า
อ๋อคนที่ไหนเนี่ย
คนเพชรบูรณ์
เออหนึ่งโมง
เดี๋ยว มันไปขายที่ไหนนี่
ตลาดปลา
สะพานปลา ไปดูบ้านผีสิงเหรอ
ไม่ไม่ <laughs> มันคืออะไรหรอ
ก็เป็นบ้านผีสิงไง มันก็จะมีผีที่อยู่ในนั้น มันน่ากลัวนะ
ใช่เหรอ
มันต้องมีไฟฉายอ่ะถึงจะแบบระทึกระทึก
ไม่เอามาแล้วกัน ค่อยไปตอนคนเยอะ
<laughs> ต้องไปหลายๆคนเหรอ
ๆ
<laughs> เป็นไงพ่อหนุ่ม
<laughs> ดูร้องดิ
คาดเข็มขัด
ที่นี่มีแต่แบบขับรถชนกันอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าคนข้างๆนั้นเป็นแค่ที่ชนอ่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
อืม
ไม่หวนด้วย <laughs> อ่ะได้ไหมเห็นไหมน่ะเห็นไหม
อาโกยงมาอยู่ด้วยกันได้ไงวะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โคตรอัจฉริยะ
มันเป็นพรสวรรค์อุ้ย
<laughs>
เหนื่อยไหมล่ะเหนื่อยไหมถ้าเหนื่อยก็บอก
ไม่ไม่
เออว่าแต่มีรถหรือยังยังไม่มีใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ไปกับอาโกยนี่ไง
อ๋อโอเคโอเคไม่ต้องซื้อเนาะรถอะไปกับผมอย่างเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ารถปุกปิกหนูพังอ่ะ
ทำไม
ก็เอาไปฟาร์มนั่นแหละแล้วรถมันพัง
อ๋อแล้วเฟยก็เลย อาสาพาไป
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเข้ามาพอดีเลย
อ่าโอเคโอเคไม่เป็นไรผมไม่ว่าอะไร ผมไม่ใช่แบบนั้นซะหน่อย แค่อยากเห็นเฉยๆนะใคร
ก็ไปเหน็บเขาทำไม
สีนี้ก็เหมือนเรนโบว์
เฮ้ย
บอกสีน้ำเงินนะไม่เหมือนใคร <laughs> อ่ะเดี๋ยว
ต้อง เออไหนเอาโกยบอกกับพาไปทำเม่นอ่ะ
เออเดี๋ยวรอบนี้แหละเดี๋ยวผมพาไป ได้ทำแน่นอน
ได้ ได้เยอะไหมเม่น
อืมมันได้สร้อยกับแหวน คู่รักด้วยอ่ะ
เอาเงินสิ
มันก็จะได้มันไปขายแพงไงมันได้เหมือนกับ item โบนัสอ่ะ เหมือนที่นี่แหละที่นี่
เปิดเข็มขัด
อ๋อ
ได้ไข่มุกใช่ปะล่ะ ที่นั่นก็จะได้สร้อยกับ แหวน
ครับ
ครับ อารมณ์ดีนะ
<laughs>
เป็นคนอารมณ์ดี น้ำเป็นไหม
อ๋อ
ตามน้ำเป็นไหม
ดำน้ำยังไม่ค่อยเป็นเลย
อืม เดี๋ยวไปสอนวันหลังนะ
ไอมันจะใส่ม่วงๆเหรอ
ว่าถ้าเป็นโจรเขาก็ใส่หน้ากากมา
โอเค
ใช่ครับ
เราลองไปปล้นบ้างไหม
อยากลองเหรอ
<laughs> ไม่เอาล้อเล่น
ครับ ค่าปรับแสนกว่าบาทเลยนะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ถ้าโดน <laughs> ผมไม่ค่อยปล้นอ่ะ เอ้าเข้าทางผิด
ฮักเกย เอาฮาปะเนี่ย
ก็แล้วก็กะว่าจะมาเปิดประตูให้เลย
ไม่ต้อง <laughs> โคตรขี้โม้เลย
<laughs>
คาดเข็มขัด เปิดเข็มขัด
ขาอ่อนเหรอ
ฮักเกย
ขาอ่อนเหรอลง
ฮักเกยทีมดูล่วงรถเหรอ
<laughs> ไม่นาที
หนูเห็น
ขาอ่อนเลยแบบ
ขาโกยชี้ออกมา
มันอาจจะแบบขาสั่นตรงโดดลงนี้ก็ได้ <laughs> ขาอ่อนลงมา
เอาโกยทีมดู
อื้อหือใครจะไปกล้าถีบ คนน่ารักขนาดนี้
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの
ตลกอะ
น่าลืมบอกลืมแบบพูดไป
夢は覚めてしまうだろうな。
ลงไป
เอ้ย
遠い
ตอนนั้นมันช็อตฮาเลยนะ
อืม
街角。
ได้อยู่นะสีเสื้อกับทรงผมอะผมแบบเลือกนานเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงอะ
โอ้โหเสื้อตัวเนี้ยเหรอ
ใช่ผมหาไม่เจอทีแบบ เลือกแบบ300กว่าตัว400กว่าตัว เลื่อนไปดูไม่เห็นทีสีเดียวกันยังมีนี่นะคล้ายสุดละ
อ๋อ ก็ เสื้อดีๆก็มีตั้งเยอะอาโกยอ่ะ
ก็อยากจะมีอะไรที่มันเหมือนเหมือนบ้างไง
<laughs>
<laughs>
เออโกยใส่เสื้อตัวใหญ่แล้วก็ดูตัวเล็กไง หึ
ตัวเล็กไหมคือตัวเล็กเหรอ
ไม่ถ้าเวลาใส่เสื้อตัวใหญ่ๆอ่ะอาโกยจะดูตัวเล็กไง
อ๋อใช่ใช่ไอเสื้อสีดำๆน่ะ
เออไอตัวที่มันยาวๆฮิปฮอปฮิปฮอปอ่ะ
อ๋อ พอใส่เสื้อตัวนี้เหมือนตัวใหญ่ตัวสูงอะ
อ่าใช่ ไม่ได้เปลี่ยนรองเท้าใช่ไหมล่ะ
อันไม่ได้เปลี่ยนนะตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อโอเค
มันตอนแรกก็หาอยู่เลยว่ามีส้นสูงของผู้ชายเปล่า
ส้นสูง <laughs> เอาสัก4 นิ้วอะนะเอาส้นเข็มด้วยนะ
เออใช่ใช่แล้วก็แบบใส่รองเท้าใส่กางเกงแบบขายาวๆหน่อยอะไรมาเนี้ย
เออแล้วก็เดินบิดตัว <laughs> อักไว้ตลกเหรอ
ผมไม่ตลกนะครับ
ผมตลกรักได้ตลอดครับ
เอาแล้ว อืม แล้วก็ใช้ได้นะเนี่ย
อะไรเหรอ